สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูสุภลักษณ์สถิตชัยนนท์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ จากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ไว้คราวที่แล้วนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ แบตเตอรี่ก็คือแหล่งที่ให้พลังงานไฟฟ้าของเรา ซึ่งเรากล่าวกันไว้แล้วว่าในแบตเตอรี่นั้นจะมีการเกิดปฏิกิริยาถ่ายโอนอิเล็กตรอนถูกต้องไหม ปฏิกิริยาการถ่ายโอนอิเล็กตรอนค่ะ ในที่นี้เราจะต้องมาเรียนความหมายกันว่าปฏิกิริยาการถ่ายโอนอิเล็กตรอน นอกจากจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปฏิกิริยารีดอกซ์มันยังหมายถึงการรับและให้อิเล็กตรอน ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะ ทีนี้ก่อนจะเรียนหัวข้อถัดไป เรามาดูซิว่าวิดีทัศน์ที่ครูเตรียมไว้ให้เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์นี้ นักเรียนจะได้ความรู้อะไรทบทวนขึ้นมาบ้าง อันนี้เป็นวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ที่ไม่เกิดกระแสไฟฟ้านะคะ จากคราวที่แล้วเราเรียนกันเอาไว้เนี่ยปฏิกิริยารีดอกซ์มี2แบบใช่ไหมคะ ที่เป็นเกิดกระแสไฟฟ้ากับไม่เกิดกระแสไฟฟ้านะคะ พวกปฏิกิริยาเกี่ยวกับกระบวนการหายใจปฏิกิริยาการเผาไหม้ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะของปฏิกิริยารีดอกซ์ที่ไม่เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ
Hey!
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 จบแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์แบบไม่เกิดกระแสไฟฟ้าเป็นยังไงคะตัวอย่างที่ 1จำได้ไหมเอ่ยพูดถึงปฏิกิริยาการเผาไหม้ถูกต้องไหมคะตัวอย่างที่ 2เป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับโลหะแล้วก็ไอออนของโลหะนะคะซึ่งอยู่ในสารละลายจะมีคำศัพท์ต่างๆออกมาให้เราได้เห็นนะคะทีนี้เรามาดูค่ะ ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยารีดอกซ์ที่นักเรียนได้เห็นมาแล้วนี้ อันแรกค่ะ เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าออกซิเจนตัวขาวๆที่ปล่อยอิเล็กตรอนออกมานะคะ อันที่2ค่ะ ปฏิกิริยารีดักชันเป็นปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน ก็คือกองไฟนั่นเองนะคะ เป็นตัวรับอิเล็กตรอนสำหรับ 2 อันนี้ค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างกันว่า ถ้าเราพูดถึงปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชันทั้ง 2 อันนี้รวมกันเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ยังไงนะคะ อันที่ 1 ค่ะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันตามความหมายที่บอกไว้เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะว่าเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนค่ะ เราก็ยกตัวอย่างเช่น โลหะสังกะสีค่ะ สถานะของโลหะเราจะเขียนเป็น solid นะคะ ก็คือ Zn วงเล็บ S นะคะ ให้อิเล็กตรอนนักเรียนจะเห็นว่าจะมี 2 e ลบ e ลบก็คือสัญลักษณ์ของอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ ออกมา 2 อิเล็กตรอน โลหะสังกะสีจะเปลี่ยนเป็นสังกะสีไอออนค่ะ เขียนออกมาในรูปของ Zn 2บวกวงเล็บ AQ นะคะ AQ ก็จะเป็นสถานะของเจ้าไอออน ทีนี้ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยค่ะ จะทำให้เกิดขั้วไฟฟ้า ซึ่งเราจะเรียกกันว่าขั้วแอโนดนะคะจำง่ายๆ oxidation anode anox anox นะคะจำไว้ค่ะ ปฏิกิริยาต่อมาค่ะ ปฏิกิริยา reduction นะคะสำหรับปฏิกิริยา reduction เราบอกว่าเป็นปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน ปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน เอ๊ะเกิดยังไงนะ อ๋อ ก็ดูจากสมการจะเป็นไอออนของโลหะ Cu 2บวกใช่ไหมคะ สถานะอย่าลืมว่าจะต้องเป็น aqueous นะคะ Cu 2บวกวงเล็บ AQ บวกกับอิเล็กตรอนเข้าไปค่ะ ใช้ 2 อิเล็กตรอนเหมือนกัน ก็จะได้ออกมาเป็นโลหะ Cu วงเล็บ S ค่ะ สถานะของโลหะทองแดงนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่าขั้วแคโทดค่ะสำหรับปฏิกิริยา reduction จะไม่ได้ท่องจำง่ายๆ เหมือนกับปฏิกิริยาออกซิเดชันสักครู่เมื่อกี้สำหรับปฏิกิริยาออกซิเดชันเมื่อกี้ครูให้นักเรียนท่องเป็น an ox ใช่ไหมคะ an ก็คือมาจาก anode นะคะขั้ว anode ox ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันแต่ว่าถ้าเป็น reduction เนี่ยสิ เราท่องจำด้วยอะไรดีนะ reduction เอาเป็น red ไหมคะ red cat ปฏิกิริยา reduction ขอย่อเป็น red นะคะขั้วแคโทดค่ะ ก็ย่อเป็น cat นักเรียนก็น่าจะท่องจำได้ว่า an ox ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันอยู่ที่ขั้วแอโนด red cat ปฏิกิริยา reduction อยู่ที่ขั้วแคโทดนะคะ สมการง่ายๆสำหรับการให้และรับอิเล็กตรอน การให้และรับอิเล็กตรอน ถ้ามันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ เพราะตามความหมายของการถ่ายโอนอิเล็กตรอนก็คือจะเกิดการรับและให้อิเล็กตรอนในเวลาเดียวกันนะคะ จากสมการที่อยู่ในตัวอย่างปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันเมื่อสักครู่นี้ ถ้าครูนำปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันมารวมกัน ก็จะได้ออกมาเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในปฏิกิริยารีดอกซ์ จะไม่มี E ลบหรือว่าเจ้าอิเล็กตรอนอยู่แล้วนะคะ เพราะมันเกิดการถ่ายโอน การถ่ายโอนก็คือมีทั้งคนรับและคนให้อิเล็กตรอน จะต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีกัน เช่น ถ้ามีคนให้ 2 อิเล็กตรอน ก็จะต้องรับไป 2 อิเล็กตรอนด้วยเป็นต้นนะคะ ทีนี้ถ้าในปฏิกิริยารีดอกซ์ของเราไม่สามารถจะตัดอิเล็กตรอนให้หายไปได้ จะต้องมีการดุลสมการค่ะ เอาเลยก็ต้องไปย้อนดูนะคะ เกี่ยวกับการดุลสมการเป็นยังไง ลำดับต่อมาค่ะ ปฏิกิริยารีดอกซ์เราบอกไปแล้วว่าเมื่อสักครู่เราดูคลิปที่เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ที่ไม่ได้ให้พลังงานไฟฟ้า แต่ปฏิกิริยารีดอกซ์อันนี้ค่ะ ที่เราสนใจมันคือปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดในเซลล์ไฟฟ้านะคะ ตามที่เราได้เรียนมาแล้วก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในชีวิตประจำวันของเราทั้งแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ทั้งรถยนต์เป็นต้น ทีนี้ค่ะ วิดีทัศน์ถัดไปก็จะเป็นเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์แต่จะเป็นรูปที่เอามาให้ดูเกี่ยวกับการเกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ นักเรียนลองรับชมนะคะ
A useful galvanic cell can be constructed by using zinc and copper. The anode is a zinc bar placed into a zinc sulfate solution. And the cathode is a copper bar placed into a copper 2 sulfate solution. The two solutions are connected by a porous sodium chloride salt bridge that prevents the two solutions from mixing but allows ions to migrate. Attaching the cell shows that electrons flow from zinc to copper. Because zinc is a more active metal than copper, it is more likely to lose electrons. For this reason, the zinc bar is oxidized, producing a zinc ion and 2 electrons per zinc atom. The copper ions in solution gain 2 electrons and are reduced to copper metal. As the reaction continues, excess positive zinc ions build up in the zinc solution. At the same time, the loss of copper ions from the copper sulfate solution creates an excess of negative sulfate ions.
Positive sodium ions migrate into the copper sulfate solution from the salt bridge, while negative chloride ions migrate from the salt bridge to the zinc solution and maintain neutrality of the solutions. The reaction stops when the zinc bar or copper ions are depleted. The overall cell reaction can be written like this.
ค่ะจบแล้วนะคะวิดีทัศน์เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดกระแสไฟฟ้าเป็นยังไงคะพอจะมองออกไหมคะว่าในปฏิกิริยารีดอกซ์ที่กล่าวเอาไว้ว่ามีทั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันมีทั้งปฏิกิริยารีดักชันซึ่งเป็นการรับและให้อิเล็กตรอนนะคะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ปฏิกิริยารีดอกซ์เราเน้นเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะคะถ้าวิดีทัศน์เมื่อกี้ดูแล้วไม่เข้าใจ เรามาดูภาพนิ่งสิลูกพอจะดูออกไหมคะว่า เวลาเกิดปฏิกิริยานะคะมันจะมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นถ้าเราเอาหลอดไฟออกแล้วนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาต่อตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกับแบตเตอรี่ค่ะจบแล้วค่ะสำหรับปฏิกิริยารีดอกซ์ไหนเราลองมาทบทวนซิว่าในปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เราได้เรียนมาค่ะแบบฝึกหัดนักเรียนสามารถตอบได้บ้างไหมคะ อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนตอบแค่ว่าข้อความใดถูกหรือว่าผิดบ้างนะคะสำหรับปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เราได้เรียนมาค่ะข้อ1ค่ะปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารเคมีใช่ไหมคะ แล้วข้อ2ล่ะคะปฏิกิริยารีดอกซ์เกิดกระแสไฟฟ้าเสมอหรือเปล่านะ ข้อ3ปฏิกิริยารีดอกซ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้ามีไหมนะ ข้อ4ข้อ5ล่ะคะคุณครูไม่กวนคุณครูให้เวลาคิดนะคะ ได้คำตอบเหมือนของคุณครูไหมคะว่าปฏิกิริยารีดอกซ์มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารเคมีเสมอถูกต้องนะคะปฏิกิริยารีดอกซ์ได้กระแสไฟฟ้าเสมออันนี้ไม่จริงใช่ไหมคะปฏิกิริยารีดอกซ์ในเซลล์ไฟฟ้าเคมีเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าเคมีเสมอค่ะถูกต้องนะคะปฏิกิริยารีดอกซ์ได้กระแสไฟฟ้าเสมอใช่ไหมคะก็ไม่ใช่ และข้อสุดท้ายค่ะปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการหายใจ จะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์เสมอก็ถูกต้องนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์นี้ถ้านักเรียนยังทำไม่ทันนะคะหรืออยากทบทวนความรู้ด้วยตัวเองก็อย่าเพิ่งแอบดูเฉลยของคุณครูนะคะเราต้องทำเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูเฉลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์นะ นักเรียนควรจะได้ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาออกซิเดชันปฏิกิริยารีดักชันรวมถึงความหมายของปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ เอาไว้พบกันในคาบเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน